สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันแหมแล้วนะครับพบกับช่องเซียนว้องนะครับผมวันนี้เรามานำเสนอเมนูข้าวซอยครับผม เคียงเคียงนะครับนะครับแคบหมูครับแคบหมู ข้าวซอยหนึ่งเข่ง มาครับมาครับพี่น้องข้าวซอยกันครับข้าวซอยบ้านเฮาสวัสดีท่านผู้ชมต่างจังหวัดบ้านเฮาเลยนะครับวันนี้กินข้าวซอยครับผม ผมจะกินอย่างก็ลองเนี้ยข้าวซอยกิน ใส่พริกป่นหน่อยนะครับโรยเข้าไป ผัก โรยเข้าไปก็จะเป็นผักกาดดองครับผมหอมป้อมครับหอมแดงครับนี่ครับ ผมจะบีบมะนาวเข้าไปครับนี่เนาะ เพิ่มรสชาติหน่อยมาครับพี่น้องมา เอฟ ซี ท่านผู้ชม โกนก่อนครับพี่น้องคำง่ายๆหน่อยเลือดไก่ครับผม สักว่า ตามด้วยแคบหมู คนเดียวแหมตามเคยครับ เดี๋ยวรอทีมงานว่างก่อนเอไทยกินด้วยกันครับ วันนี้ข้าวซอยตีนไก่ครับผมสมาร์ทครับกดใช้มือตัวเนาะ อืม เออสมาร์ท ลืมเปิดไฟ ลืมเปิดไฟครับท่านผู้ชมสมาร์ทครับเป็นอย่างมาตัดซัดกันเลยครับนี่ ข้าวซอยอร่อยอร่อย เนาะ รสชาติ มันๆแซ่บๆอยู่ความเปื่อยครับ อืม นุ่ม เปื่อย มันจะมุมแมมนะครับผมของลำ อยู่ที่ของมาก ตามด้วยแคบหมู ขอฝาก ท่านผู้ชมคอยติดตามเพจในทางช่อง YouTube ใครยังไม่ได้ไปกดถูกใจกด ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ขออยากได้มือครับเนาะ หล่อมือเนาะ <coughs> ลุยเดียว ใส่ไปเลยผมมาไม่ได้ อืม ฝาก ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเซียนว้องทำคลิปต่อไปครับเนาะถ้ามีโอกาสก็จะ ออกคลิปครับสร้างคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชมได้พอด้วยก่อยครับเนาะช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อย ช่วงนี้ก็ทำแบบแนวกินไปก่อน การอู้การจาผมแบบค่อยๆคล่องนะครับต้องทำไปเรื่อยๆพอทำมันๆมันก็จะ พัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆครับผม จะได้ก็ฝาก เอฟ ซี คอยติดตามเพจเซียนว้องในทางช่องทาง YouTube กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเซียนว้อง ทำคลิปต่อๆไปครับเนาะ จะได้วันนี้ผมก็ขอเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเราจะกินแบบมาคอมากอยกันครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม พี่น้อง ครับ